สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ส่องพระ ชาแนล แจ้งข่าวกับผู้ศรัทธาเลื่อมใส หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฑโฒ ให้ได้รับทราบกันนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกายน 2563 หลวงตาบุญชื่น พักจำวัด ณ ที่พักสงฆ์คลองแก้ว ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ พาชมภาพบรรยากาศของวันนี้นะครับ เวลาประมาณ 5:30 ที่วัดถ้ำพึ่งดาวดึงส์ ตำบลไพพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ มีประชาชนนะครับ มารอทำบุญตักบาตรกับหลวงตาบุญชื่นกันอย่างเนืองแน่นเลยนะครับ ทีมอาสากู้ภัยก็เอาไฟฉายส่องนะครับ เพื่อเพิ่มความสว่างให้กับทางเดินนะครับ บรรยากาศตรงนี้เป็นภาพที่หลวงตากำลังให้ศีลให้พรนะครับ
ไปรออะไรเงี้ย มันมาไป
เวลา 6:40 น.นะครับ หรือ 6:40 น.หลวงตาเดินออกมายังหน้าวัดถ้ำพึ่งดาวดึงส์นะครับ มีประชาชนมารอกราบไหว้และรอถวายน้ำดื่มนะครับ บางคนก็นำผ้ามาลองให้หลวงตาเหยียบนะครับ เพื่อจะนำผ้าผืนนั้นไปสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ หลวงตาได้มาถึงที่พักสงฆ์คลองแก้วนะครับ เมื่อชาวบ้านได้ทราบข่าวนะครับ ว่าหลวงตามาพักที่สำนักสงฆ์คลองแก้ว ก็เดินทางมากราบไหว้หลวงตานะครับ เป็นจำนวนหลายร้อยคนเลยนะครับหลวงตาก็เมตตาเคาะศีรษะให้กับทุกคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาด้วยภาพบรรยากาศนี้ไปเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณครับ สำหรับการติดตามรับชม หากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลย